คุณเคยคิดไหมว่า ชีวิตมันคืออะไรกันแน่ คำถามโลกแตกที่มักผุดขึ้นมาตอนตีสามหลังจากไถฟีดติ๊กต็อกดูแมวเต้นอยู่เป็นชั่วโมง น้ำใส ศิลปินอิสระผู้หลงใหลการตีความชีวิตผ่านงานศิลปะ ก็กำลังเผชิญหน้ากับคำถามระดับจักรวาลนี้ แต่ไม่ใช่ตอนตีสาม เป็นตอนบ่ายสามครึ่ง ขณะที่เธอกำลังพยายามรังสรรค์ผลงานชิ้นโบแดง เพื่อสะท้อนความเปราะบางของสิ่งมีชีวิต ด้วยการปั้นน้องหมูปิ้งหน้าปากซอย น้ำใสตั้งใจจะปั้นน้องหมูปิ้งให้ดูทรมาน แต่ก็ยังคงความหวังริบหรี่ ราวกับจะบอกว่า ชีวิตมันก็แค่นี้ละแก เอาก้อนเนื้อไปเสียบไม้แล้วปิ้งไฟ แต่แล้วหายนะก็มาเยือน พัดลมเพดานเก่าๆ ที่เคยพัดลมอย่างไม่เต็มใจมาตลอดชีวิตการทำงานของมัน จู่ๆก็ตัดสินใจโบกมือลาโลกไปอย่างสงบ ทิ้งให้น้ำใสต้องเผชิญหน้ากับความร้อนระอุในสตูดิโอเล็กๆ ย่านชานเมืองกรุงเทพ พร้อมกับน้องหมูปิ้งดินน้ำมันที่เริ่มจะอ่อนระทวย ตามอุณหภูมิที่พุ่งสูง โอ้ยชีวิต นี่คือความไร้สาระขั้นสุดยอดเหรอ น้ำใสบ่นอุบ เหลือบมองมือถือที่แจ้งเตือนว่าเหลือเวลาอีกแค่ 2 วันจะถึงวันส่งงาน เธอควรจะกำลังสร้างสรรค์งานศิลปะที่กระตุ้นต่อมคิดของผู้คน ให้มองเห็นความจริงอันเจ็บปวดของการดำรงอยู่ แต่ตอนนี้เธอกำลังต่อสู้กับน้องหมูปิ้ง ที่กำลังจะละลายกลายเป็นกองโคลนไร้รูปทรง เธอเคยคิดว่าการเป็นศิลปินคือการหลุดพ้นจากกรอบ แต่ตอนนี้กรอบที่ว่าคือบานหน้าต่างที่ปิดตายกับค่าไฟที่พุ่งทะยานไม่ต่างจากกราฟหุ้นเทสลา น้ำใสหยิบพู่กันขึ้นมาจิ้มดินน้ำมันที่เริ่มนิ่มเหมือนชีสละลายบนพิซซ่า นี่สินะ สัจธรรม ความพยายามของมนุษย์ที่พยายามควบคุมทุกสิ่ง สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อกฎฟิสิกส์และความร้อนประเทศไทย แต่แล้วดวงตาของเธอก็สว่างวาบขึ้นมา หรือนี่แหละคือสัจธรรมที่เธอตามหา ความไร้สาระที่กลืนกินความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ การต่อสู้กับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมาย แต่มันก็กลับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปน้องหมูปิ้งที่เริ่มเสียรูปไปครึ่งหนึ่ง พร้อมกับแคปชั่นว่า "Existential crisis in 40 degree weather when your art about the fragility of life start to literally melt before your eyes. #ชีวิตติดร้อนเบอร์10 หมูปิ้งผู้เสียสละ" ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนก็ดังรัวๆ ยอดไลค์พุ่งกระฉูด คอมเมนต์หลั่งไหล นี่มันงานศิลปะแห่งปีชัดๆ ตรงปกชีวิตชาวเรามาก ฉันก็รู้สึกเหมือนน้องหมูปิ้งนั่นแหละตอนเจอเดดไลน์ น้ำใสหัวเราะ บางทีความจริงอันเจ็บปวดของชีวิตอาจจะไม่ต้องตีความด้วยทฤษฎีซับซ้อน แต่อาจจะเป็นแค่เรื่องของการยอมรับว่า บางครั้งชีวิตมันก็คือการยืนมองหมูปิ้งดินน้ำมันละลาย ในวันที่พัดลมไม่เป็นใจ แล้วหาทางหัวเราะไปกับมัน และนั่นคือผลงานชิ้นเอกที่เธอจะส่ง การสะท้อนความไร้สาระที่สวยงาม และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ที่กำลังหาความหมายในความวายป่วงของชีวิต บางทีการเป็นศิลปินก็คือการโอบกอดความโกลาหล และบอกกับมันว่า เออ เอาดิ มาเลย